ผมเลยเชียร์ เอส ซี บี เป็นหุ้นเด่นในเชิงเก็งกำไรนะครับ
ครับ
ในช่วงนี้ครับ ตัวกลางแบงก์กลางก็จะมีอย่าง เค เค พี Tisco ที ที บี ตัวนี้เองในเชิงพื้นฐานเนี่ยเราให้คำแนะนำเพียงแค่ถือ แต่ถ้าโจทย์มาชัดๆแต่ว่าต้องการหุ้นปันผลเด่นเนี่ยผมเลยเลือก ที แคป ครับ
เอ่อ คุณเอ๋ครับ เนื่องจากคำถามเยอะ คงจะต้องไปที่ เนี่ยแบงค์เด่นครับ ขอเป็นสามสเปค แบงค์ใหญ่เด่น แบงค์กลางเล็กเด่น และแบงค์ที่เด่นทางด้านเงินปันผลครับ คุณเอ๋ครับ นะ
อ่า ครับ เอาเอาแบงค์ที่ พูดจากจากวิธีการกลยุทธ์ลงทุน ผมเลือกแบงค์ใหญ่ เอส ซี บี เลย คือ เอส ซี บี จริงๆ ไม่ใช่หุ้นที่ผมเลือกเป็น top pick นะ แต่ว่าด้วยความที่ราคาหุ้นมันลงมันลึกเหลือเกิน ลึกมากๆ แล้วไตรมาสสองงบออกมาเนี่ยแม้ว่าจะ in line นะ แต่ว่าดูโดยองค์รวมแล้วถือว่าโอเค แล้วชัดเจนเรื่อง
อืม
Bitkub
ครับ
คือชัดเจนก็คือว่าไม่ซื้อ ชัดเจน
เดี๋ยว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 เขาไม่ได้บอกไม่ซื้อไม่ใช่เหรอ
นะคือ
เขาบอกว่าเลื่อนไปอย่างไม่มีกำหนด
เอาไม่ซื้อ เอาเลือกเลือกไปก่อนยังยังไม่ซื้อตอนนี้อ่ะแต่ว่าว่าขอโทษนะยังไม่ซื้อตอนนี้นะครับ เพราะอะไรเพราะซื้อตอนนี้ผมเชื่อว่าราคาคงรูดลงอีก เนื่องจากว่าสถานการณ์อะไรที่เกี่ยวข้องคริปโตเนี่ย ผมคิดว่า วันนี้เรายังไม่เห็น ปัญหาว่าจบหรือยัง ผมเชื่อว่าปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งในประเทศ
อืม
และบาง exchange ในบ้านเราเนี่ยยังไม่จบ
อืม
ยังไม่จบครับ ฉะนั้นเนี่ย ดีที่สุดก็คือที่ประกาศมาว่า ก็ไม่ได้บอกว่าปฏิเสธนะ แต่ว่ายังไม่ซื้อตอนนี้ นั่นคือชัดเจนแล้วว่าคุณไม่ต้องกังวลแล้วว่าจะมีอะไร ซึ่งจริงๆแล้ว เอส ซี ก็บอกแล้วว่าเขาไม่ได้ลงทุนในคริปโตเคอเรนซีเยอะ แต่นักลงทุนไปกลัวกันเอง
อืม
อันนี้อันนี้ผมตีความนะไปกลัวกันเอง แต่ด้วยความที่มัน overhang ว่าจะซื้อไม่ซื้อทันทีเนี่ยก็บอกไปเลยว่าเอ่อยังไม่ตอนนี้ยืดไปยาวๆโอเค ถ้าผมเนี่ยผมว่าแฟร์นะครับ ผมว่าแฟร์ที่เกิดขึ้น สองก็คือหุ้นมันลงมาเยอะจริงๆ เป็นเป็นหุ้นแบงก์ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเรียกว่า underperform ที่สุด ซึ่งผมว่าส่วนหนึ่งมันมาจากเรื่องนี้แหละ ที่ overhang อยู่ยาวนานที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ก็ก็เลยผมว่าถ้าเกิดผมจะเอาหุ้นแบงก์ใหญ่เข้า concept ว่าหุ้นลงมาเยอะนะครับ แล้วผลการงานออกมาดี แล้วมีความชัดเจนเรื่องการลงทุนใน Bitkub เนี่ยผมเลยเชียร์ เอส ซี บี เป็นหุ้นเด่นในเชิงเก็งกำไรนะครับ
ครับ
ในช่วงนี้ครับ
ครับ หุ้นเด่นเชิงเก็งกำไรก็คือ เอส ซี บี เอ็กซ์ นะครับ ภายใต้สัญลักษณ์
ครับ
เอส ซี บี หลักทรัพย์พายโดยคุณธนเดช รังษีธนานนท์ แนะนำซื้อเก็งกำไร เอส ซี บี เป้า ปลายปี เป้าพื้นฐานปลายปี เอส ซี บี เท่าไหร่ครับคุณเอ๋
หนึ่งร้อยสามสิบเก้าครับ ไม่เปลี่ยน
เนี่ยหนึ่ง
ครับหนึ่งร้อยสามสิบเก้าไม่เปลี่ยน
ร้อยสามสิบเก้า บาทคงเดิมให้เปลี่ยนเปลี่ยนไหมครับ
คงเดิม อ่าจริงๆเราไม่ได้มีการปรับอะไรของเขานะแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมเข้าใจว่าที่ผ่านมาตอนขึ้นมาเนี่ยก็ดีใจดีใจเยอะไปนิดนึงแต่เราก็เราก็เข้าใจตลาดแหละว่าเวลามีข่าวดีทุกคนก็อยากจะถือหุ้นที่ที่มีกลยุทธ์ที่ดูแลโดดเด่นแต่ว่าก็โอเคแหละพอทุกอย่างมันมันไปประจวบเหมาะกับสถานการณ์เศรษฐกิจแล้วก็คริปโตเคอเรนซีตลาดที่มันค่อนข้างจะแย่เนี่ยมันทำให้เขาลงมาเยอะเหมือนกันงั้นเนี่ย
ครับ อืม ครับ ครับ
ก็เรายังไม่ได้ปรับครับเรายังเรายังไม่ได้ปรับในเชิงของตัวมูลค่าขึ้นก็ยังยืนอยู่ที่ร้อย ร้อยสามสิบเก้าบาทเหมือนเดิมครับ
ครับ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท คือราคาเป้าหมายพื้นฐานปลายปีนี้ของ เอส ซีบี
ครับ
นะครับ เอาละครับ นี่คือหุ้นเด่นตัวแรกครับ เป็นลักษณะหุ้นเด่นเก็งกำไร แถมตัวเนี้ย เอส ซี บี ยังมีลุ้นปันผลกลางปี ซึ่งเป็นปันผลปกติ ไม่ใช่ปันผลพิเศษด้วย หลักทรัพย์พายคาดการปันผลกลางปีของ
ครับ
เอส ซี บี ไว้สักเท่าไหร่ครับ คุณเอ๋ครับ
เอส ซี เอส ซี บี เนี่ยปีนี้เราคาดการณ์จ่ายปันผลประมาณสัก สี่บาทเจ็ดสิบตังค์ฉะนั้นฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะคาดหวังประมาณสักบาทถึงสองบาทแล้วกันพูดกลางๆกันบาทถึงสองบาท
โอเคบาท ถึงสองบาทในช่วงกลางปี
บาทถึงสองบาท นะครับ
นะฮะ
ครับผม
เอาละครับ ขยับไปหุ้นแบงก์เด่นตัวที่สองขอนะเป็นแบงก์กลางเล็กบ้าง กลางเล็กเด่นเนี่ยมีไหม และที่เลือกเนี่ยเป็นเพราะอะไรครับ คุณเอ๋ครับ
ตัวกลางอ่ะแบงก์กลางก็จะมีอย่างเอ่อ เค เค พี Tisco เอ่อ ที ที บี นะครับเพราะเบเราเราไม่ได้ cover ก็ถ้าเกิดอยู่ในกลุ่มสามคนนี้ผมเลือก
ครับ
เค เค พี นะครับผมเลือก เค เค พี เอ่อหนึ่งเอ่อเป็นหุ้นที่จ่ายเป็นผลระหว่างกาลที่ระดับที่โอเคอ่ะโอเคนะครับโอเคสองก็คือเอ่อผมคิดว่าตัวไตรมาสสามเนี่ยนะครับก็น่าจะมีปัจจัยเชิงบวกจากการเป็น
อืม
underwriting ของตัว Thai Life ก็จะมีรายได้ค่าธรรมเนียมที่ค่อนข้างจะโอเคที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ในแง่ของการฟื้นตัวของยอดสินเชื่อเนี่ยถือว่าเป็นจุดเด่นของ เค เค พี
อืม
ซึ่งซึ่งค่อนข้างจะประกอบรวมๆแล้วทั้งเรื่องของงบการเงินเรื่องของตัวปันผลระหว่างกาลเรื่องของตัวธุรกิจรถยนต์ที่ฟื้นตัวเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าทำให้ เค เค พี ดูเด่นที่สุดในระยะสั้นนะครับถ้าเทียบกับ
อืม ครับ
ในกลุ่มแบงก์ขนาดเล็กและกลางครับ
ครับ ปีหนึ่งจ่ายปันผลสองรอบ คาดการณ์ Dividend Yield ที่เตรียมจะจ่ายนะของปีเนี้ยสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ คุณเอกครับ เค เค พี
ผมว่าระดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้เพราะว่าหุ้นก็ลงมาหุ้นก็ลงมาพอสมควรฉะนั้นเนี่ยถ้าดูจากราคาปัจจุบันราคาทั้งปีเนี่ยยิวประมาณสัก
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าครึ่งปีแรกอาจจะจ่ายสักบาทถึงบาทยี่สิบห้าสตางค์ฉะนั้นเนี่ยก็จะได้ประมาณสักบาทประมาณสัก
ครับ อืม
หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่าโอเคนะครับก็ก็เลยเลือกในจุดหลายๆจุดรวมๆกันว่าเขาน่าจะโอเคที่สุดในบรรดาแบงก์ขนาดเล็กและกลางครับ
ครับ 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 ถ้าพูดถึงปันผลกลางปีเนี่ย ครึ่งแรกก็มักจะจ่ายน้อยกว่าครึ่งหลัง ตามธรรมเนียมแล้วเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับคุณเอ๋
อ่าปกปกติครับปกติแต่ทั้งปีก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ งั้นครึ่งปีแรกผมก็คาดเดานะประมาณสัก
ครับ
หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับ นะ แนะนำซื้อ เค เค พี นะครับ เป้าพื้นฐานปลายปีเท่าไหร่ครับ คุณเอ๋ครับ
แปดสิบสองบาทนะครับ
เค เค พี เกียรตินาคินภัทรคาดการณ์ ดิวิเดนยิวปีนี้นะ ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นหุ้นที่เล่นสั้นๆตามรอบหรือทยอยเก็บสำหรับการลงทุนระยะกลางยาวครับ เค เค พี เนี่ยครับ
ก็จริงๆเนื่องจากว่า เค เค พี เป็นหุ้นที่มีปันผลค่อนข้างจะโอเคนะก็ตรงนี้เองผมคิดว่าปันผลที่จ่ายก็น่าจะเป็น protection ตัวหนึ่งของเขาเหมือนกันแล้วก็ถ้าดูจริง
ครับ
เค เค พี ไม่หลุดสองร้อยวันนะ
อืม
week นะฮะ week week นะครับเอ่อก็ก็ก็
ครับ
ถือว่ายืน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 มั่นนะแต่ว่าโอเคแหละตัวตัว
Time Frame Week อืม
day ก็หลุดลงมาก็ลุ้นว่าถ้าเกิดทะลุหกสิบห้าบาทได้ก็น่าจะเป็นเทรนด์แต่ถ้าดูจากจากทรงก็ถือว่าสวยเหมือนกันนะสวยสวยเหมือนกัน นะครับก็
ครับ ถือ
คือคือถ้าเกิดว่ามี
ถือกลางยาว
ถือได้ครับมีมีอันเดียวเองที่ผมไม่ไม่กล้าฟันธงจริงๆคือผมไม่ทราบจริงๆว่าเราจะต้องเจอภาวะอ่า
ครับ
recession หรือเปล่าถ้าเจอเนี่ยก็ต้องยอมรับความจริงว่าเราต้องไปหลบไปเล่นหุ้นหลุมหลบภัยอ่ะ
อืม
นะครับแต่ถ้าเกิดว่า
ครับ
recession เนี่ยมันเริ่มคลายไปจากหัวนักลงทุนแล้วเนี่ยโอ้โหโอกาสที่จะซื้อหุ้นแบงก์ในราคานี้ผมคิดว่าไม่ง่าย
อืม
แต่ว่า
K
ก็ต้องพูด
เคเค
พูด
พี
ครับ
ไม่ได้มีคุณสมบัติเป็นหุ้นหลุมหลบภัยเหรอครับ คุณเอ๋
คือหลุมหลบภัยในความเห็นของผมก็คือหุ้น defensive
อืม
นั่นใน defensive ในในเชิงของ การลงทุนเนี่ยมันก็ต้องเป็นหุ้นที่อยู่ในกลุ่มที่มีการใช้จ่ายอยู่เป็นระยะระยะอยู่แล้วไม่ไม่ผันผวนจนเกินควรคือถ้าเกิดเทียบระหว่างหุ้นหลุมหลบภัยจริงเนี่ยผมเลือกทิสโก้นะถ้าเกิดพี่ถามคำถามนี้เพราะทิสโก้เป็นหุ้นที่จ่ายปันผลดีมากแล้วก็ตัวตัวกำตัวกำไรอาจจะไม่โตเยอะแต่ด้วยความที่มี
ครับ อืม ครับ ครับ
balance sheet ที่แข็งแรงมากและปันผลเนี่ยโดดเด่นมากงั้นถ้าในกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะถ้าเกิดว่าเฮ้ยต้องการเก็บหุ้นหลุมหลบภัยผมเลือกทิสโก้แต่ว่าด้วยความที่ถ้าจะคาดหวังว่าราคาหุ้นจะหวือหวาหรือเปล่าทิสโก้อาจจะไม่ใช่สไตล์นั้น
ครับ
นะครับ
ครับ แน่ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเลือกหุ้นเด่นในหุ้นกลุ่มกลางเล็ก คำตอบคือ เค เค พี เกียรตินาคินภัทร เป้าพื้นฐานปลายปีนี้ แปดสิบสอง บาท นี่คือหุ้นเด่นตัวที่สอง คาดการณ์ ดิวิเดนยิวปีนี้ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า จ่าย สอง รอบรวมใกล้ๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปดูหุ้นเด่นตัวที่สามครับ เป็นหุ้นเด่นในฐานะปันผลสวย แล้วน่าจะต้องสวยกว่า เค เค พี ด้วยใช่ไหมครับ คุณเอ๋
ครับก็ตัวนี้เองในเชิงพื้นฐานเนี่ยเราให้คำแนะนำเพียงแค่ถือแต่ถ้าโจทย์มาชัดๆแต่ว่าต้องการหุ้นปันผลเด่นเนี่ยผมเลยเลือก ที แคป เพราะว่า ที แคป เนี่ยจ่ายปันผลสองรอบแล้ว Dividend Yield ทั้งปีเนี่ยถือว่าสูสีกับทิสโก้สูสีกันเลยนะครับก็อยู่ในหลักประมาณสัก
อืม ครับ
แปดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ ทิสโก้ก็ก็ประมาณนี้นะครับใกล้ทิสโก้ แปดจุดหก อ่า ที แคป แปดจุดหนึ่ง แต่ว่าแต่ว่า ที แคป มีปันผลระหว่างกาลด้วย
อืม
ฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้าเอาปันผลระหว่างกาลตรงนี้เนี่ยก็ก็เป็นตัวเลือกที่ดีแล้วงบไตรมาสที่สองเราคิดว่ากำไรก็น่าจะออกมาโต year คิว คิว
ครับ
อ่าฉะนั้นก็อาจจะได้ตรงนี้ผสมกับปันผลที่ดีด้วยก็ก็อาจจะเฉือนแต่ทั้งปีเนี่ยทิสโก้ให้ปันผลเยอะที่สุดในมุมมองของเรารองลงมาคือ
ครับ
ที แคป แต่ว่า ที แคป มีปันผลระหว่างกาลก็เลยเลือกทีแคป
อืม
มากกว่าครับ
ครับ ที แคป จัดว่าเป็น Holding Company เป็นแม่ที่ถือหุ้นในลูก ลูก ที แคป อย่างเช่น เอ็ม บี เค ที ที บี ราชธานี Leasing เป็นต้นนะครับ คุณเอกครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แนะนำแค่ถือ ที แคป เพราะว่าเป็นหุ้นที่เน้นทางด้านเงินปันผลนะครับ แล้วเป้าพื้นฐานปลายปีหลักทรัพย์พายให้ ที แคป ไว้เท่าไหร่ครับ
เอ่อสามสิบเก้าบาทครับ
อ๋อ มันใกล้เต็มแฟร์ก็เลยให้เป็นเพียงแค่ถือใช่ไหมคุณเอ๋
ครับแล้วก็กำไรปีนี้เราคาดการณ์จะลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะไปคาดการณ์กำไรโตสัก
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ ปีหน้า
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยในเชิงของกำไรทั้งปีเนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยสนใจมากแต่ว่าปีหน้าเนี่ยก็น่าจะเห็นการฟื้นตัวแล้วก็อย่างนึงคือกลยุทธ์ของ
อืม
ที แคป ด้วยความที่เป็น T เป็น holding เนี่ยมันก็เลยทำให้ต้องขึ้นอยู่กับ บริษัทที่ตรงในลงทุนไม่ว่าจะเป็น ที ที บี เอ็ม บี เค หรือว่าธานีฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เองมันก็เหมือนคล้ายๆกับยืมจมูกคนอื่นหายใจอ่ะ
ครับ
อ่าก็ก็จะเป็นแบบนั้นแต่ว่าผมคิดว่า downside downside ของ ที แคป อ่ะไม่เยอะหนึ่งปันผลสูงปันปันปันผลค่อนข้างจะดีสองก็คือว่า valuation ไม่แพง
อืม
ครับจะเป็นอย่างนั้นครับ
ครับ นี่คือหุ้นเด่นตัวที่สาม ที แคป นะครับ ปันผลเด่นครับ คาดการณ์ Dividend Yield ปีหนึ่งจ่าย สอง รอบ รวมแล้วลุ้น แปดเปอร์เซ็นต์ เป้าพื้นฐานปลายปีคือ สามสิบเก้า บาท อัพไซด์ค่อนข้างจำกัดแล้วนะครับ นี่คือ สาม หุ้นเด่นจากหลักทรัพย์พาย ตัวใหญ่ลักษณะเก็งกำไร เอส ซี บี ตัวกลางเล็กนะครบเครื่องหน่อยก็คือ เค เค พี แล้วก็หุ้นที่เป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับแบงก์แล้วจ่ายเงินปันผลสวยๆนะก็คือ ที แคป ทุนธนชาตินะครับ สำหรับ Money Plus Online ศูนย์ศูนย์เก้า เล่นหุ้นแบบไร้ใจทำกำไรไม่ยาก พลาดรอบสดแต่ประสงค์อยากจะชมย้อนหลัง เชิญนะครับ นะช่วงนี้ยังคงใช้โปรนี้อยู่นะนะครับ ศูนย์ศูนย์เก้า เลือกเสื้อหรือหนังสือ แต่ถ้าลง ศูนย์ศูนย์เก้า และหลักสูตรใดหลักสูตรหนึ่ง รับไปเลยทั้งเสื้อหนึ่งตัวและหนังสือเล่มนี้นะครับ สนใจเชิญนะครับ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัว